สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาย้อมผมสองสีกัน เมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วที่ลงคลิปไปคือย้อมผมสีม่วง รอบนี้เราก็จะมาย้อมผมสองสีนะครับ ได้แก่สี ม่วงและสีน้ำเงินนะครับ ผสมกัน อย่างละครึ่งหัว ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าย้อมออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ก็แกะกล่องออกมา แกะกล่องสีน้ำเงินก่อนนะครับ อุ้ยผิดด้าน ด้านนี้นะครับ ฟึบก็เอาเจ้าครีมย้อม กับตัวครีมผสมออกมานะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดสองอย่างอันดับแรกนะครับ เตรียมภาชนะสำหรับใส่ ที่ย้อมสีผมนะครับ เทลงไปเลย ฟีบ เฟียบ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  เทไม่ต้องมากนะครับ เพราะไม่ใช่ผู้หญิง เป็นผมผู้ชายใช้กะพอประมาณเอา ฟึบ ประมาณเท่านี้ก็น่าจะได้ แค่ครึ่งขวดก็พอนะ ต่อไปนะครับ ก็บีบสีใส่เลยนะครับ สีน้ำเงิน ฟึบ นี่มันอาจจะไม่ใช่สีน้ำเงินนะ แต่ถ้าคนไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินไปเอง ฟึบ บีบออกไป แล้วก็มาคนๆสีนะครับ ให้กลายเป็นสีน้ำเงิน คนไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะครับ สีน้ำเงิน คนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้สีที่ ผสมกันเสร็จแล้วนะครับ ของสีน้ำเงิน แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ สีม่วงน้ำเงินหรือเปล่า ก็ดูดิ คนไปแล้วมันเหมือนเป็นสีเทา ออกแบบน้ำเงินหน่อยๆ เนี่ย มันจะได้สีน้ำเงินไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวมารอดูตอนย้อมแล้วกัน ลุ้นเอา ต่อไปก็มาผสมสีม่วงต่อเลยนะครับ นี่นะครับ สีม่วงคราวก่อนที่เคยบีบไปแล้ว ยังเหลืออยู่ครึ่งหลอด นี่ก็เหลืออยู่ครึ่งนึงเหมือนกันนะครับ มาผสมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เทเจ้านี่ลงไปก่อนเลย เทไปให้หมดขวดเลย ฟึบ แล้วก็บีบสีม่วงลงไปนะครับ บีบลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันของสีม่วงนะครับ คนไปเลย ก็ได้เป็นสีม่วงนะครับ คนผสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเริ่มลงที่หัวทั้งสองสีกันเลยนะครับ ก็ก่อนย้อมนะครับ นี่น้ำเงินกับสีม่วงนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มแบ่งผมกันก่อนเลยนะครับ หวีผมมาด้านหน้าให้เป็นหน้าม้าก่อนเลย ผมเป็นสีสว่าง เป็นบลอนด์ทองอยู่แล้วนะครับ ก็คือลงสีได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นผมสีสว่างก็ ต้องฟอกสีผม ให้สีสว่างก่อนนะ ไม่งั้นลงสีอะไรไปก็จะไม่ติดสักสีนะครับ แสกกลางก่อนเลย ฟึบ อย่างละครึ่งหัวนะครับ แสกกลางเสร็จแล้วนะครับ สองข้าง ข้างนี้เดี๋ยวก็จะเอาเป็นสีอะไรอ่ะ สีม่วง แล้วข้างนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ปักลงมาบนมือเลย เหมือนเริ่มเป็นสีน้ำเงินหน่อยๆแล้วนะ ป้ายลงไปนะครับ ป้ายลงไปเลย ชึบ ไม่รู้มันจะได้ครึ่งหัวพอดีหรือเปล่าครับ ไม่ได้ให้ร้านย้อมให้ย้อมเอง อาจจะแบบว่า สองสีมันจะเท่ากันหรือเปล่า ข้างไหนจะสีมากกว่าเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เอาแค่แบบว่าให้พอจะดูดีที่สุดแหละ นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่เป็นสีน้ำเงิน แต่ก็เป็นสีน้ำเงินไปแล้วนะครับ ครึ่งหัว ในกล่องอ่ะ มันยังเป็นสีเทาอยู่เลยเว้ย แต่ว่าพอลงไปอ่ะ ไปอยู่บนเส้นผมอ่ะ แล้วมันกลายเป็นสีน้ำเงิน เออ ก็โอเค ตกใจนึกว่าจะได้ผมสีเทาสิ นี่นะครับ ก็ตักสีม่วงมาเลย ปุ๊บ ป้ายมาบนมือ ม่วงม่วง นะครับ ถูๆบนมือ ก็ป้ายลงไปเลยที่เส้นผม สีผมสว่าง แปะยังไงก็เข้าหัวอยู่แล้ว ก็ ชิบ ป้ายไปเลย หน้าอีกฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินแล้ว หน้าผากสีน้ำเงิน เดี๋ยวฝั่งนี้หน้าผากเป็นสีม่วงด้วยอีก ออกมาไม่รู้จะเป็นยังไง ก็ลงทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ทั้งด้านนี้สีน้ำเงิน ด้านนี้สีม่วง แล้วเดี๋ยวก็รอหนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ฟิง ก็ได้มาแล้วนะ สองสี ย้อมเป็นสีม่วงด้านหนึ่งแล้วก็สีน้ำเงินด้านหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้คือไม่รู้สีมันผสมสีกันหรืออย่างไร อีด้านเนี้ยเป็นสีม่วงนะ แต่อีด้านเนี้ยมันก็เป็นสีน้ำเงิน นิดนึง แล้วมันออกไปทางเขียวมรกตมากกว่า สรุปก็คือแทนที่จะได้ผมสองสีเป็นสามสีแทนเลย คือแบบเขียวมรกตด้วย แล้วก็แบบมีน้ำเงินออกมาหน่อยๆ และด้านนี้ก็เป็นสีม่วง แต่ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวออกไปให้ดูตรงแสงว่าจะชัดกว่านี้ไหมนะครับ มาอยู่ตรงแสงแดดก็ ชัดขึ้นมากกว่าอีกหน่อยนึง สรุปก็คือด้านเนี้ยได้สีม่วง แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะได้เป็นสีแบบเขียวมรกต แล้วก็ผสมสีน้ำเงินหน่อยๆ แต่โดยรวมแล้วด้านนี้จะเป็นสีเขียวมรกตมากกว่า ไม่ได้ดูแย่มากนะ ก็ดูได้นะ สำหรับคลิปย้อมผมสองสีนะครับ ก็ขอจบตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
For the very last time.